สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องอดามาตามน้าจอยน้องแทนนะคะ น้องแทนไปจับปิงปองสองตัวหางเดียวพี่น้อง รับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องนาดาพาโชคด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่แม่ อยากได้หยังก็ซื้อ
ตามน้าจอย
ลูกเคยข่อยกินยังเนาะลูกเคยข่อย
ตามน้าจอยก็น้องแทนฮอดนะหมู่บ้านนี่เป็น หมู่บ้านคือเมื่อก่อนเนาะเป็นวันพระบ่ได้มาเนาะ อาจารย์แทน เพิ่นโอ้ยกินมะพร้าวน้ำหอมเพิ่นหัน
ครับเร็วลูก แหม แควห่างๆซะบัดนี้ลูกเคยข่อย
หลังไห้เลย กินขนมหลายบ่นี่ฟันก็โอ้ย
เฮ้ย
อาจารย์แทนโค้งสุดท้ายแล้วมาโผล่มาผาย FC แม่ลูก
ฮึโอ้ย
เฮือมาโอ้ย
ขาลูกเคยทิมซะบ่นี่
เฮือมันสิได้ค่าขนมบ่
ขาลูกเคยทิมกันนะ
เฮือพะนะ ฝันบ่น่ะจอยโค้งสุดท้ายเจ้าฝันบ่
ฝันเห็นพญานาค สี่องค์
เพิ่นมาไส
บ่รู้แต่ว่าฝันว่าลงไปเล่นน้ำเล่นน้ำแล้วที่แรก มีตัวสีอันสีเป็นเงินน่ะแหมมาก่อนตัวน้อยๆคืองูบัดนี้เขามาใกล้ๆโตบักใหญ่เนาะจั่งรู้จักว่าเป็นอันเป็นพญานาคเนาะโอ๊ยบัดนี้
อืม
จั่งอ้อมพญานาคบัดนี้เล่นน้ำในนั้นจั่งอ้อมพากันอ้อม จอยอยู่ผู้เดียวเนาะ แล้วว่าป๊าดตายตายละกูมื้อนี้
เจ้าฮู้ว่าข่อยสิมาหาเลขติเจ้านุ่งเสื้อมีแต่เลขมาน่ะ
ก็เลยปัด
เคยเห็นอยู่ในนุ่งเสื้อตัวนี้ค้างขังเลขเข้างวดนั้น
ยังก็หนึ่งเดี๋ยวนะ1956912พี่น้องดองก็
อืม
สิออกสามตัว912หมด
พญานาคสี่องค์บ่
ดองก่อน
แม่นค่ะ
เจ้าตีว่าจั่งใดน่ะ
บ่ได้ตีเพราะได้เลขมาจากนำปู่แล้วเลยบ่ได้ตีหยังเลย
เลย
ยิ่ง
คิดว่าเลขเข้าบ่
แม่น
น้องแทนให้ตัวใดน้องแทน
ไอ้แทนให้ตัวใด
บอกได้เลยลูกไม่เท่าเลยลูกเร็ว
บ่น้องแทนไปหาปู่ขาวบ่น่ะจอย
ไปค่ะไปนำกันนี่ล่ะ
ไปแต่มื้อวันพระแม่นบ่
แม่น
เพิ่นได้ตัวใดมา เพิ่นเฮ็ดจั่งใดที่แรกไปขอกินน้ำแดงบ่
ไอ้
น้ำแดงบ่มีเขาเจ้าเจ็บเทหมดแล้วน่ะ
ขึ้นปีน ขึ้นไป มันยังอยู่ดิจักผู้ใดเอาเข้าไป
อืม
ปีนขึ้นไป ขอแหน่ว่าซั่น
อื
ขอแน่เถอะ
ขอแหน่
ม
บอกง่ายเถอะเนาะ
ไปขอกินน้ำแดงนำปู่ขาว
อันดีเพิ่นว่าอันดี
อืม
แซ่บบ่น้ำแดงแซ่บบ่ลูก
กินแล้วจับปิงปองบ่คะนี่
กินแล้วจับปิงปอง ได้ ได้ ได้91
สองตัวหางเดียวหมดจ้ะ
แม่น
บ่ได้สามตัวเนาะ
ป๊าดสองตัวก็รวยได้เด้อล่ะ
91กันน้ำเด้อลูกพี่กันเก้า
กัน 61
กัน61
บัดนี้เจ้าว่าเจ้าได้เลขนำปู่มาแล้วจะมาฝันพญานาคสี่องค์เลขตัวนี้บ่
แม่นค่ะ
แสดงว่ามี อันโค้งสุดท้ายนี่เจ้าให้แต่เลขน้องแทนบ่
แม่น
เจ้าก็บ่ฝันอีก
บ่ฝันอีก
ฝันเห็นแต่องค์ปู่พญานาคสี่องค์
แม่น สี่องค์
แล้วอั่นพ่อบ้านเจ้าฝันบ่
บ่ ฝันแต่ว่าลงไปเล่นน้ำมีพญานาคมาอ้อมสี่องค์
อืม
ก็เลยว่าเอ้าแสดงว่าเลขไอ้แทนเข้าแล้วซั้นเดะ
อืมต้องตีลายแล้วเนาะ
เจ้าคือฝันดีแท้แล้วเจ้าก็บ่ย้านเพิ่นติในฝัน
บ่
อืมคันสิเปรียบเทียบไปส่ำงูใหญ่พุ่นเดะน่ะ
มีองค์หนึ่งองค์น้อยๆส่ำแขนนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่ารู้จักว่าเป็นพญานาคมีหงอน
อ
อืมื
ม
แล่นเข้ามาเกี่ยวนำคอ
อีหยังก็ลูก
เกี่ยวโตเจ้า
เกี่ยวนำคอขึ้นมาหัวเลย
เกี่ยวโตหน้าจอยนี่
เกี่ยวแบบ
เกี่ยวแต่คอ
มีเกี่ยวแต่คอขึ้นมาหัวนี่เลย
อืม
เจ้าก็บ่ย้านติ
บ่
เจ้าอายุเท่าใดบัดนี้โตเจ้า
29
ที่ข้อยถามนี่บ่แม่นหยังเด้ข้อยเห็นเจ้เดือนเพิ่นฝันงวดนั้นเพิ่นฝันว่าอันคนอยู่บ้านเพิ่นน่ะ พญานาคเกี่ยวไปเกี่ยวมาข้อยได้ว่าถามว่าอายุเขาเท่าใดแล้วว่าอายุ37หรือ73น่ะมันออกแหมออกอายุเพิ่นแหมออกอายุคนที่โดนเกี่ยวน่ะแหม
อืม จ้ะ
พญานาคพันโตพันไปพันมาน่ะแหม
อันนี้เพิ่นเกี่ยวแต่คอ ขึ้นมาเทิงหัว
อื
เพราะว่าเล่นอยู่ในน้ำนั่นล่ะเพิ่นเกี่ยวแต่คอขึ้นมาเทิงหัว
ม
อืม
อายุเจ้า29ปี
แม่น
อายุน้าจอย
ก็สิได้กันอีกบัดนี้96อีกแหละ เอ้า
96เลย26ตัว
เออ ว่าเราผิด
อายุ
<laughs> สอง
น้าจอย
โอ้ดองข่อยน้องข่อยตัวนี้
บ่กันก็ได้ดอกเนาะอายุนี่แหม
ดอง อืมอืม
แม่น
คิดว่าบ่กันก็ได้ดอกอายุ
ดองข่อยตัวอายุน้อยกว่าข่อยตัวนี้
อืมเพิ่นฝัน เลขน้องแทนไปสื่อสารกับปู่ขาวได้91 91หางเดียวโคโลเฮาก็ได้เขียนกัน61น้าจอยเพิ่นฝันว่าปู่พญานาคมาสี่องค์องค์หนึ่งน้อยกว่าหมู่มาเกี่ยวโตเพิ่นพันโตพันโตน้าจอยอายุน้าจอย29ปีเนาะเอ้าเจ้าเกิดพ.ศ.ใดน่ะ
38
พ.ศ. 38เขียนบ่เขียนพ.ศ.เกิดบ่
เอ้ายังเคย ว่าที่แล้วเนี่ยข่อยที่ข่อยตายน้ำ38นั่นแหละจนข่อยหายผีหามเสลียงมานะ
25
ก็สิได้ตายรอบสองแล้วข่อยว่า เนาะ
38 คนซื้อหลาย
สิตายรอบสอง
เออก็จะเอาผีตายรอบสองยังวะ
38พ.ศ.เกิดเนาะ
ค่ะ
ใช่ ยังลูกเคยบอกลูกเคยข่อยใบยังเนาะลูกเคยข่อยใช้ใบยังลูกใบยังให้เฒ่าหึ อีหยังเกาะหึ หึมันว่า โอ้ว้าวมันจะถึกเลยนะ
โอ้มันจับปิงปองนี่เอาสองตัวเลยแมันบ่
แม่นค่ะ
บ่ได้เอาสาม
มีเฮบ่ลูกเคยเหมือนกันมีเฮบ่ครับ
เลยว่าขอสอง
ขอสอง
เอาบ่
บ่เอาสาม
เจ้าบอกให้ลูกเจ้าจับแค่สอง
ฮะ
แม่นขอสองเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
เอ้า เอ้า เอ้า
ก็ง่ายดีนะเนาะคันสามนี่เฮาไปตัดหน้า
แม่น
แมน
แม่น
ตัดหลัง
แมน
ตัดหน้าตัดหลัง
มันจะเป็นเงินลงทุนหลายเนาะนะจอย
แม่น
สองตัวก็รวยได้แมันบ่ลูกเคย
มันลงทุนหลายแหมคันสองมันบ่ได้ลงทุนหลาย
เพิ่นจับได้ 91ตัด61กันแต่ว่าน้าจอยฝันว่าพญานาคมาพันโตเพิ่นพันไปพันมานี่อายุน้าจอย29ปีพ.ศ.เกิด2538นะคะ
แมนแมน อืม
แต่ว่าเจ้ามักตัวใดนี่ ตัวลูกเจ้าจับนี่บ่ ตัวข่อยวงให้นี่บ่
จะมา91
มัก91นะคะ
มี คำว่า61ยังกระตรงของหลายๆอยู่เนาะคน่
แม นพ.ศ.เกิด2538อายุน้าจอย29ปี น้องแท่นจับไหอาจารย์แท่นจับไหตัวเดียวหางเดียว91 2ตัวก็รวยได้
อืม
เดี๋ยว FC ก็จะเซลแล้ว FC กันนะนั่นแน่เลขไม่ต้องไปหาเยอะหรอกหานั่นเสื้อกับดองเจ้าน่ะเด้
แซวหยัง เสื้อก็มีเด้นั่นเด้เสื้อก็มีเก้าข้างหน้าเป็น 19 ท้ายๆเป็น912
<laughs> 912 เออก็เจ้าจะเซลเลยแหละเนี่ย
56บ่เอาออกแล้วมันบ่
เออออกแล้ว
59 95ก็
ก็เหลือแต่19 กับ12นั่นล่ะ
95ก็บ่เอาอยู่เสือน้าจอยออกแล้ว
อืม อืม
มันเหลือที่บ่ทันออกมี19มี91มี12
อืม
ปานว่ารู้ว่าเฮาสิมาเอาเลขเนาะเขียนเสื้อ
<laughs> ไว้ทาเลยเต้
มาถามข่อยเฮ็ดหยังถามหาเลขเสื้อข่อยมีแต่เลขก็สิว่าไปแนวนี้นะ
เออ อันให้บอกลูกข่อยมาเช้านี่ก็จะมาถามนั่นได้เลขออกอะไรบอกไปแล้วไม่ต้องมาถามเยอะมันวะ
อืม
หายซ้ำไหม
อืม
ไม่ต้องมาถามเยอะเลยไปไกลๆเลยมันวะเลย
เป็นทรง แล้วพ่อบ้านเจ้าเด้พ่อบ้านเจ้านอนโรงงานฝันบ่
บ่ เลาบ่ฝัน
อืม
ก็บ่ฟันเนี่ยเนาะแต่ผมว่าจะฟัดแม่นเด้
สังเกตดีๆเด้อค่ะครอบครัวแม่น้องระดากับครอบครัวน้าจอยจะคล้ายๆกันถ้าลูกได้เลขแล้วถ้าเลขลูกเข้าพ่อแม่จะบ่ฝัน
เลขบ่เขา
ถ้าลูกบ่ได้หรือบ่เข้าพ่อแม่จะเข้าแทนเนาะ ผู้หนึ่งบ่เข้าผู้หนึ่งก็เข้าเอาไปเอามานี่ ได้เงิน FC อยู่หมดปีแล้วนี่เนาะ
แม่น
<laughs> บ่ได้ค่ากับข้าวเนาะ
บ่ได้ค่ากับเขาวพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไปไสดอกนะ
ย่างขาเปๆบางคนก็ว่าแม่ขาเปๆก็คือไปย่างนองล่ะ
ค่ะอาจารย์ อาจารย์
หาเฮ็ดงานล่ะพี่น้องเอ้ย
ให้ FC ให้ FC โชคดีนำเด้ออาจารย์แทนอย่าอายกล้องเด้อบาดนี้โอ้ยมาจนทางเป็นโซแล้ว
อ๋อลูกเคยข่อย
ให้ FC โชคดีนำเด้ออาจารย์แทนครับ
หาเงินบ่ได้หลายเด้อลูกเคยเอ้ยค่าดองหลายเด้อเพิ่มขึ้นซุมื้อเด้อลูกเคย
ของก็แพงแล้ว
ค่าดองนี่ของก็แพงบ่ได้เด้อนมก็ขึ้นเดี๋ยวนี้ ค่าดองบ่แม่น300,000ได้บัดนี้ขึ้นหลายแล้วได้บาดนี้
ใครตัวอันตั้งแต่เขาเจ้าได้เงินหมื่นนี่ มันเป็นแนวใดอันนั้นอันนี้ก็แพง
ได้เจ้าได้บ่ดองเจ้าได้เงินหมื่นบ่
ได้อยู่
พูนดองก็ได้เงินหมื่นนะพี่น้องพ่อบ้านก็ได้บ่
บ่
อ๋อ
อืมครอบครัวหนึ่งได้คนหนึ่งบ่นะจอย แม่เจ้าได้บ่
ยายบ่
จ้า
ยายได้อยู่
อันเพิ่นไปวัดบ่เดี๋ยวนี้เพิ่นได้เลขมาบ่เพิ่นไปถือศีลอยู่วัด
เขาเจ้ามา อั่น ปั่นอุป เขาก็ได้เลข
เอออย่าฟ้าว
เดี๋ยวๆค่อยนึกพ่อ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวข่อยสิตัดคลิปนี้ก่อน มันคนละคลิปตัด